SX Food Festival เปิดงานวันแรกกระแสตอบรับสุดปัง ดึงเซเลบริตี้เชฟออกร้าน รังสรรค์เมนูเพื่อสุขภาพ ให้สายช็อปสายชิมทุกเพศทุกวัย ได้สัมผัสบรรยากาศก่อนใคร ในงานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo 2022 ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 2565 นี้ SX Food Festival ดึงเซเลบริตี้เชฟและร้านอาหารอร่อยชื่อดังมาออกร้าน รังสรรค์เมนูจานเด็ด ท่ามกลางบรรยากาศตื่นตาตื่นใจ ทั้งโซนอาหารไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีและยุโรป ที่ขนกันมาพร้อมเสิร์ฟเต็มพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้มีกิจกรรมให้ผู้ร่วมงาน สนใจและใส่ใจด้านความยั่งยืน เช่น คัดแยกขยะก่อนทิ้ง กำจัดขยะประเภทอาหาร นำขวด PET เข้าสู่เครื่องรีไซเคิล สะสมคะแนนแลกของที่ระลึก และส่งเสริมการออกร้านจำหน่ายสินค้าออร์แกนิกจากชุมชนทั่วประเทศ
จริงๆ อาหารกับความยั่งยืนมาเกี่ยวข้องกันครับ เวลาทำอาหารอะจะคิดถึงการทำให้ทุกอย่างมาเป็น zero waste ก่อนเลยครับ เมนูที่ผมเลือกมาทำในวันนี้นะครับ จะเป็น 2 ตัว Oat Milk Tea ครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็น Rice Berry Milk Creme Brulee Donut ครับ เป็นครั้งแรกที่เชฟอังกฤษมาออกเลยนะครับ หลังจากที่ได้แชมป์ MasterChef มา ถ้าอยากจะมาเจอผมมาชิมโดนัทมาเจอได้ที่งานนี้วันที่ 24 ถึงวันที่ 2 ตุลาคมครับ
แก้วมองว่าเรามีสมุนไพรดีๆเยอะมาก แต่คราวนี้คนไทยเรายังเข้าไม่ค่อยถึงสมุนไพรไทย แก้วก็เลยคิดว่าเอองั้นเราจับสมุนไพรไทยเนี่ยมาทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบอร่อยสนุกแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเนี่ยมางาน Sustainability Expo 2022 นะคะ งานนี้เนี่ยมีเชฟมากมายมาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมแก้วที่บูธ S15 ด้วยนะคะ
พลาดไม่ได้พบกับงานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน SX 2022 Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า พบกันวันที่ 24 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 2565 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ MRT ทางออก 3